คันสดด้วยนะ
ครับผม หรือขอบคุณนะครับเราได้รับการปรุงสดๆจาก ผู้ที่อยู่คร่ำหวอดในวงการอาหารเจ้าของร้านวันนี้อย่างเชฟหน่อยบอกเมื่อกี้ตั้งกี่หลายที่นะ
ใช่
ครับ
ยกเว้นที่พังงานี่แหละเนาะใช่ไหมเนาะเหลือพังงานี่แหละเนาะ
ครับ
ต้องแล้วแหละต้องมาขยายสาขาที่นี่แล้วค่ะ
ถ้าท่านทานแล้วถูกใจจะไปทานที่ร้านเชฟหน่อยอยู่ใกล้สุดกับบ้านเราก็คือที่เกาะสมุยครับผม
หรือว่าไปกรุงเทพ
เรากำลังอยู่ในบรรยากาศของงานพัฒนาคลื่นลูกใหม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดบางสัก อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะครับ ซึ่งงานวันนี้มีการจำหน่ายอาหารประเภทอาหารทะเลอาหารกินทั่วไปรวมถึงออกร้านวุ้สวยงามมากเลยนะครับ รวมถึงวันนี้มีคอนเสิร์ตดีๆเด็ดๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมบรรยากาศข้างล่างว่า คึกคักขนาดไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนครับ เรามองไปครับ เห็นไหมฮะ ร้านรวงต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งคึกคักมากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ คักมากเลยนะครับ เกี่ยวกับการไปเที่ยวงานวันนี้นะครับ เพราะว่ามีการออกร้านรวงมากๆเลยนะครับ ของกินเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวตามมาดูข้างล่างครับ โอ้โห เด็กน้อย โอ้โห แล้วนี่ก็ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คถ่ายภาพครับ เราเห็นซุ้มไฟสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะซุ้มไฟเหมือนกัน เยอะนะครับ แต่เสียดาย โต๊ะให้นั่งทานน้อยไปหน่อย ต้องรอลุ้นรอแย่งกันนะครับ โอ้โห ดูอาหารนี่ครับ เยอะแยะมากมายมหาศาลเลยอาหารที่ขายครับ อันนี้ก็โห บรรจุภัณฑ์สวยครับ น่ากินทุกรายการ บางคนไม่มีที่นั่งก็ต้องยืนกินแบบนี้นะครับ โอ้โห
นะครับ
จะเห็นได้ว่า
หรือท่านที่เดินทางมาก่อนหน้านี้ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่
ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อาหารกินเยอะแต่เสียดาย
งานโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำคลื่นลูกใหม่เพื่อรองรับการเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวระดับโลก
โต๊ะที่นั่งน้อยไปหน่อยนะครับดูที่นั่งสิครับมีนิดเดียวคนไม่เยอะเลย
Ladies and gentlemen and distinguished guests, and this is an activity
โอ้โห เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศหาดทรายยามค่ำคืนครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บรรยากาศณริมหาดบางสัก
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะอ่ะไหนไหนไหนชาวพังงาอยู่ไหน
อ่ะ คือ หาดทรายบางสักยามค่ำคืนนะครับโอ้โห
นะคะ
มองไปก็เห็นแสงไฟ
เต็มแล้วนะคะในโดมตรง
ครับ
อยู่รำไรทุกที่เลยนะครับ
นู้นนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยกิจกรรมของเราเนี่ยเริ่มวันแรกแล้วก็กิจกรรมเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วค่ะ
โอ้โห นี่คือที่มองเห็นมืดๆนี่คือ ท้องทะเลนะครับ แต่พอเรามองกลับไปด้านข้างครับ
ซึ่งช่วงบ่ายที่ผ่านมาเราก็มีการประกวดการประกอบทำอาหารจาก
เราก็จะเห็น โอ้โหแสงสีบนฝั่งครับ
วัตถุดิบท้องถิ่น
ครับสี่ประเภทด้วยกันตอนนี้ได้ผู้
มากมาย
ที่รังสรรค์เมนู
ทุกฝั่งเลยนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูจุดแลนด์มาร์ค
โดนใจของคณะกรรมการของเราที่เป็นเชฟ
กระจุมกระจิ๋มที่ทำเอาไว้นะครับแต่ตอนนี้คือทุกคนมานั่งเล่นที่หาดทรายนี่เยอะมากเลย
ทางมาจาก ยุโรปหน่อย
น่าจะเป็นมากกว่าทุกวันนะครับ
รู้ได้ยังไงว่าเขามาจากยุโรป
ไม่รู้พี่เดาเอา
Where are you guys from? Hi.
ก็ต้องมีอาหารประเภททะเลทะเลนะครับกุ้งแช่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหเยอะเลยนะครับ อาหารทะเลเยอะ น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้อันนี้มีหอยนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นหอยนางรมที่มีเปลือกดูใกล้ๆครับ หอยนางรมตัวโตๆเลยนะครับ ปกติเราจะเห็นแต่ในกระปุกตอนนี้เห็นอยู่ในอันนี้ด้วยนะครับ ตัวเป็นๆสดๆมาเก็บรายได้ด้วยได้ประมาณ8 ล้านแล้วนะครับ โอ้โหมองไปมุมนี้นะครับคึกคักมากเลยครับคนเยอะแยะเลยโอ้โหเต็มไปหมดเลย
ทันทีนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูจุดแล้วไม่จุดหนึ่งครับตามมา เราจะเห็นแสงสีของปลาที่มาปากไว้บนหาดนะครับโอ้โหสีสันสดใสสวยงามในยามค่ำคืนนะครับอาคารที่เรามองเห็นอยู่นั่นคืออาคารหลบภัยนะครับเวลามีคลื่นทะเลมาเนี่ยก็จะวิ่งขึ้นไปด้านบน ถ้าแรงไม่มากนะก็จะรอดแต่ถ้าแรงมากๆก็ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ นี่คือบริเวณงานทั้งหมดเลยนะครับ โอ้อันนี้ก็จะเป็นรถชงกาแฟครับเรามองเห็นข้างในครับสวยมากเลยสาวๆอยู่ข้างใน เรามาแอบถ่ายคนสวยทำกาแฟครับ เครื่องเสียงเอามาโชว์กันด้วยนะครับเสียงกระหึ่มเลยครับ เห็นแล้วอยากเต้นตาม คึกคักคึกคัก
ไม่มาน้อยหรอก
พ่อค้าแม่ค้า
โอ้โห
ครับ
ร้านนี้ดารามาคนไอติมเยอะเลย
ครับผมครับ
ด้านหน้าตรงนี้ก็เริ่ม
หลายคนเริ่ม
ถังหูลู่นะครับเคยเห็นแต่ในหนัง
เป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ
จีนคุณธรรม ว่ามันอร่อยนี่เราเห็นถังหูลู่ที่แบบอร่อยจริงๆนะครับ
งานในครั้งนี้
ไม้ละ20 บาท
จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่นะคะอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม
เราจะชิมดีไหม เอาไหมหูลู่ไม้หนึ่ง
และแน่นอนรวมไปถึงอาหาร
ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
สถานที่การท่องเที่ยวนะคะให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาตินะคะว่ากับบรรยากาศแบบนี้ค่ะบอกได้เลยว่าชิลสุดๆ
เอา20พอจ้า มา อันนี้20ไม้เดียวไม้เดียว
ใครที่พาลูกหลานมาระวังด้วยนะครับตอนนี้
ดูใกล้ๆครับ
น้ำขึ้นนะ
น้ำขึ้น
แต่ที่ผัก
โอ้ต้องแช่ด้วยฮะหูลู่หูลู่
ขึ้นถึงไหนถึงเอวเลยไหม
ก็ประมาณนี้
เวอร์ไป
อันนี้20ใช่ไหมครับ
นะคะก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งเนาะในเรื่องของความสะอาดนะคะ
เงินทอนจ้า อันนี้โฮโลโฮโ
ครับ
เราจะมีจุดทิ้งขยะหลากหลายจุดนะคะให้กับทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นช่วยกันรักษาความ
ล
ครับ
สะอาดกันด้วย
ป้ายตัวโตๆเลยเขียนไว้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับในส่วนของจุดทิ้งขยะครับ
ก็
แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำ
มันเป็นผลไม้
ครับ
อยู่ตรงไหนคะ
ที่แช่จน
ห้องน้ำก็มีฝั่งด้านนี้ที่เป็นศาลาของหมู่บ้าน
ครับ มันเป็นผลไม้ที่แช่จนน้ำในผลไม้แข็งเป๊กเลยนะครับ
แล้วก็มีรถสุขาเคลื่อนที่ของอบจ. พังงามีรถสุขาเขาจอดไว้ที่เดิมที่เดียว
การเดินต่อ
แต่ตรงนี้
จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้จะมีรถ
พลังสองความสวยของน้องภูผา
ลักษณะรถตู้มาแต่ง
ไม่ภูผา
เป็นรถขายของนี่เยอะมากเลยข้อดีคือสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทุกที่ทุกงานนะครับ
ครับผม ครับ
สี่ค่ะ สาวๆว่ายังไง Let's go! 1, 2, 3, come on! Let's play! Let the music take over! Are you ready? We're my sexy ready set. Enjoy กันหน่อยแล้วด้านหลังขยับมาด้านหน้ากันหน่อยค่ะ Tonight gonna be insane. Put your hands up. Come on. Here we go. Everybody talk, talk.
สวัสดีครับนะพวกเราเกสโนวาขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายาม เปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาอยากให้เธอ ต่อเวลาและที่สุดท้ายของสองเรา โปรดอยู่ตรงนี้เคียงข้างฉันสักวัน กับคำลาที่เธอ ต่อเวลา
ทุกงานนะครับ เราก็จะมาเจองานฝีมืออีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปช้างนะครับ วันนี้วาดทั้งวันใช่ไหมฮะ
ครับผม
หรือว่าแป๊บเดียววาดได้
ประมาณ บ่าย 3
ประมาณบ่าย 3ใช้เวลาไม่นานนะครับ อันนี้เป็นผ้าดิบนะครับ อันนี้เป็นรูปช้าง พอวาดเสร็จปั๊บทำไงต่อครับ
เอาไปต้มครับต้มเพื่อเอาเทียนออกครับ
ต้มเพื่อเอาเทียนออก แล้วก็ย้อมเป็นผืนผ้านะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นผืนผ้า อ๋อ นี่ง่าย ก็จะออกมาเป็นผืนผ้าแบบนี้นะครับ สวยนะ
ก็เป็นภาพช้าง
ภาพช้างก็นี่กับหัวกับหางไหมเนี่ย อ๋อ ผืนใหญ่ โอ้โห เป็นรูปช้างน่ารักนะครับ สวยครับ สวยครับ ปกติขายผืนเท่าไหร่ครับ ปกติ
ถ้าผืนเล็กนี่500ครับ
ผืนเล็กที่500นะครับ เอาไปทำอะไรดีครับห้อยคอ
เป็นผ้าพันคอผ้า
ผ้าพันคอ
นุ่งทับบิกินี่เลย
อ๋อทำได้หลายอย่างครับ ส่วนใหญ่ก็พันคอได้นะครับ โอ้ผมเป็นเด็กไทยนะ แต่เสียดายไม่เห็นลายครับ ความจริงต้องไปโชว์ลายนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะนุ่งอย่างนี้ครับ
นุ่งพูดถึงนุ่งนุ่งนุ่ง
เดี๋ยวผมนุ่ง
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะนุ่งนะครับ นุ่งเป็นผ้าสบายเฉียงไงโอเคอ๋อ นี่นุ่งเป็นกระโปรง ผ้าเดินชายหาดครับ
ครับผม นุ่งครับบิกินี่อะไรประมาณนั้น
โอ้สวยครับบากินี่
<laughs>
นะ ใช้ลายขึ้นเลยนะครับ อันนี้คือกลุ่มอะไรครับนี่ ศิลปะประมงทาน handmade นะครับ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับไป อ่ะมาดูต่อครับ อันนี้ก็เป็น Home Chic Handmade นะครับ เป็นงานผลิตนะครับ สวยมากครับ โอ้โหก็จะเป็นสร้อยข้อมืองานฝีมือทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดแข่งกับคอนเสิร์ตของเกสโนวานะครับ คนเยอะมาก เราเลยออกมาข้างนอกนะครับโอเค ไปดูบรรยากาศคอนเสิร์ตครับ มองไปครับ คนเยอะมาก ตามมา ตามสื่อต่างๆเนี่ยเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่เวลาเข้าลงในสื่อออนไลน์ก็จะเห็นนี่เลยครับ หาดบางสักนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามีความสุขสนุกสนานมากนะครับ ดูทั้งชมแล้วก็ดูทั้งคอนเสิร์ตด้วยวันนี้คอนเสิร์ตเกสโนวาที่เราตั้งใจมาดูโดยเฉพาะในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้สมบูรณ์แบบกับการมาเที่ยวที่หาดบางสักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับบ๊ายบาย